ธนาคารแห่งประเทศไทยซื้อทองคำเพิ่มขึ้นกว่า 60% ในรอบ 10 ปี เพิ่มเป็นอันดับ 2 ในเอเชียรองจากจีน สภาทองคำโลกรายงานว่าประเทศไทยซื้อทองคำเข้าทุนสำรองระหว่างประเทศเพิ่มมากที่สุดในเอเชียในรอบ 10 ปี โดยเพิ่มจาก 152.41 ตันในปี 2013 มาอยู่ที่ 244.16 ตันในสิ้นปี 2022 โดยทุนสำรองที่เป็นทองคำเพิ่มขึ้นถึง 60.20% ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ทองคำที่ใช้เป็นทุนสำรองของไทยมากกว่าอินโดนีเซียเกือบ 3 เท่า ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกัน อินโดนีเซียมีทองคำที่ใช้เป็นทุนสำรองเพิ่มขึ้นเพียง 0.64% แม้ว่า 2 ประเทศจะมีเศรษฐกิจใกล้เคียงกันในหลายด้าน ซึ่งความต้องการทองคำในประเทศไทยเพิ่มขึ้นปีละราว 50% จากการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ส่วนจีนมีการถือครองทองคำเพิ่มขึ้นถึง 91% มากที่สุดทั้งในด้านปริมาณทองคำและอัตราการเพิ่มขึ้นในช่วง 10 ปี ทั้งนี้จีนซื้อทองคำเป็นทุนสำรองจาก 1,694.78 ตันในปี 2013 จนกระทั่งถึงปี 2021 ปริมาณทองคำแตะระดับสูงสุดที่ 2,010.51 ตัน คิดเป็น 3.6% ของทุนสำรองระหว่างประเทศทั้งหมด ส่วนญี่ปุ่นเพิ่มขึ้น 10.55% จาก 765.22 ตัน เป็น 845.97 ตัน ความต้องการทองคำทั่วโลกมาจากอุตสาหกรรมอัญมณีใช้ในอุตสาหกรรม ทุนสำรองธนาคารกลางและการลงทุนของกองทุนและรายย่อย แต่จีนเพิ่มทุนสำรองที่เป็นทองคำเป็นผลมาจากนโยบายการลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์และการกระจายความเสี่ยงของธนาคารกลาง นักวิเคราะห์มองว่าจีนเพิ่มการถือครองทองคำเพิ่มขึ้นในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา เป็นความพยายามกระจายพอร์ตทุนสำรองที่มีดอลลาร์สหรัฐในสัดส่วนค่อนข้างสูง ซึ่งเป็นการปรับตามยุทธศาสตร์ของจีนในการลดพึ่งพาดอลลาร์ และคาดว่าแนวโน้มการเพิ่มทองคำในทุนสำรองยังมีอยู่ต่อไป สำหรับสิงคโปร์เพิ่มการถือครองทองคำเป็นอันดับ 3 โดยในช่วงเดียวกัน ทองคำสำรองเพิ่ม 20.68% จาก 127.4 ตัน เพิ่มมาอยู่ที่ 153.74 ตัน ส่วนมาเลเซียมีหลายอย่างที่คล้ายกับสิงคโปร์ แต่สำหรับทองคำเพิ่มเพียง 6.84% ในช่วงเวลาเดียวกัน สำหรับไต้หวันและฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่ไม่ได้ซื้อทองคำมากนักในช่วงเวลาเดียวกัน ส่วนเกาหลีใต้เพิ่มเพียงเล็กน้อย 0.01% สภาทองคำโลกกล่าวว่าความต้องการทองคำมาจากหลายส่วนในปีนี้ จากเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวหลังโควิด-19 ทำให้ในปีนี้แรงซื้อจากบรรดากองทุนและธนาคารกลางยังมีบทบาทสำคัญต่อราคาทองคำ โดยเฉพาะจากการลงทุนของกองทุน ในขณะที่กลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องประดับและใช้ในอุตสาหกรรมยังไม่มากนัก คาดว่าในปีนี้ธนาคารกลางจากหลายประเทศจะซื้อทองคำเป็นทุนสำรองเพิ่มขึ้น แม้จะน้อยกว่าปีที่ผ่านมาก็ตาม